ที่มาเขียนชื่อแฟนแจ้งควายนะเปิดคณะนะ มาไงหน้ามาทำเพื่อเดินมาเดินมา
พี่มิวห้องน้องเขาเหรอ
ป้าใจ
เนี่ยพี่มิวห้องน้องกูน่ะ
ป้าใจ
พ่อเปลี่ยนพ่อขนาดหน้าออกไม้ตีโบโบฮะ
เออ เพ่มาหาพี่เพ่
เดินนะกัน
มาเพ่มาเพ่
จริตดีก้นตังตุ่งมือ
เกใดนะ เฮ้ยสัตว์
มามีลูกพ่อเขาไหน
นี่ก็เกเดนะโอ้ไป
จริต
ลำคาญฮะ
โอ้เหมาะนั่นก็จะได้
อันนี้แกมคน
ไปไปเจ้าต่ำเนาะ
โอ้นี่น้องนะ เอายืนยืนยืนเอาตั้งไข่ตั้งไข่เอาเอา
อ่ะ ตั้งไข่เนี่ยเยอะจังตัวเนี่ยตัวอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องหนองจะว่า
อืมอืมมา ปึ๊บ ตั้งไข่อ่ะ
ตั้งไข่หนึ่งหอยนี่
โง่นี่
เพ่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 กับขาแม่เพ่นี่ ตั้งไข่ลงต้มไข่กินไข่โตเด้งไม่ได้กินซักกังไปงานนอก โอ้
เปิดชอยตุ้มตุ้ม
ใส่ พอแน่พอได้มายิบนอกเขาแน่ ยิบนอกเขาแน่
ตั้งไข่โค
ตั้งใครตั้งใครตั้งใคร
ไม่จะบีหูหึ่งนะ พอมันจะการนอกก็พอแน่ เพราะมันล้วนที่มันอ่อนยากนี่
อ๋อยืนตั้งไข่ตั้งไข่
ต้องใครกิน
ตั้งไข่ตั้งไข่เพ่เพ่เพ่หย่อมหัวน้องเพ่อะ
ไข่ มันจะกัดมัน
เฮ้ย เพ่น่ะอ๋ออ๋ออ๋อ น้องเข้าใจ เกียรติ แล้วบ้านไปร้อยห้าบาท
ปีแมวผมร้านนี้กินนมเส้นเนอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปีแมว
ตัวมาหาเปิ้น
เฮีย
เจ๊นะกะง่าวธรรมดาง่าววังเกิดกับวานะ วันนัดที่เอาอยู่
ฮะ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 
แค่เข้าบนเนี้ย
อ๋อใจ
อ๋อนี่ก็ขนาดแน่เนาะ
ตั้งแต่มีนี่เอห้าบาทเจ้าไปขวางเลยหัว อ๋อ ใจอ๋อ
มาหาเพะมามามาเพะเพะเพะ
ตั้งใคร
ใจใจมานี่มานี่ มานี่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 
อย่าตุกยังว่านั่น
เกลียดเดนี่ เกลียดเดอ่ะ